พ่อสง่าวัดหนองม่วงฮะ หลวงพ่อสง่าเนี่ยตอนที่ผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันท่านยังอยู่นะท่านยังไม่มรณภาพนะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยคนจะรู้จักหลวงพ่อสง่า ในนามของวัดบ้านหม้อนะแต่ว่าเดิมเนี่ยท่านอยู่วัดหนองม่วง เกจิดังราชบุรีฮะ เขาเหรียญประสบการณ์ปี30ศิษย์เอกของท่านเนี่ยนะที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่เรียนวิชามากับหลวงพ่อสง่าก็มีพระอาจารย์อนุชา อนุชาโต นะก็เป็นศิษย์เอกสายตรงของหลวงพ่อสง่า นะหลวงพ่อสง่า นะ หนึ่งในพระเกจิอาจารย์เลืองวิทยาคมชื่อดังรุ่มน้ำแม่กองพระครูอนุรักษ์วรคุณหรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อสง่า อนุ บุพโพนะครับบุพโพนะอดีตเจ้าวาดวัดหนองม่วงอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี ท่านเป็นศิษย์ผู้สืบทอดพุทธาคมสายหลวงปู่ดีวัดบ้านยางแล้วก็หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้กาญจนบุรีนะหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องหลวงพ่อเงินวัดดอนใหญ่หอมนครปฐมนี่ฮะ นะหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ นะหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องหลวงพ่อเงินวัดดอนใหญ่หอม นะครับ เป็นเกจิดังในอดีตอันเนี้ยนะครับถ้าคนที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆเนี่ยนะอยากจะศึกษาเกจิผมว่าเนี่ยเกจิรุ่นเก่าเนี่ยนะครับนะอย่างหลวงพ่อเปลี่ยน หลวงพ่อแช่มหลวงพ่อเงินอันเนี้ยถือเป็นสุดยอดเกจินะครับนะสุดยอดเกจิ นะหลวงพ่อสง่าเนี่ยท่านมีนามเดิมว่าสง่านะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่11มีนาคม 2459 2459นะครับ นะแฟนรายการผมใครเกิดพศนี้บ้าง ที่ยังเหลืออยู่ <laughs> ผมว่าไม่เหลือแล้วมั้ง นะ2459อ่ะ เนี่ย ณบ้านหม้อทำไมผมเน้นเรื่องตัวเลขรู้ไหม นะทำไมถึงเน้นเรื่องตัวเลขจดไว้หน่อยแล้วกัน2459นะวัดบ้านหม้อตำบลคลองตะคดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีท่านเป็นบุตรของนายเทียมและนางเมา นามสกุล นะ เล่ปะสุวรรณ นะชีวิตในวัยเยาว์ได้รับการศึกษาจากโรงเรียนวัดบ้านหม้อ โดยมีบรรดาพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้อบรมสั่งสอนวิทยาการ อีกทั้งบางวันยังต้องนอนค้างที่วัดเพื่อช่วยปฏิบัติรับใช้พระสงฆ์อยู่เสมอ ดังนั้นชีวิตของท่านจึงอยู่ใกล้ชิดกับพระและวัดมาโดยตลอด จนกระทั่งเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จึงออกมาช่วยครอบครัวทำไร่ทำนา อุปนิสัยของท่านในวัยหนุ่มเนี่ยนะครับก็เหมือนกับวัยรุ่นในสมัยนั้นทั่วไป คือถ้าเสร็จจาก การทำงานก็มักเที่ยวเล่นสนุกสนานกับเพื่อนๆบางครั้งก็ไปเที่ยวหมู่บ้านอื่น เพื่อแสวงหาความรู้ด้านคาถาอาคมจากครูอาจารย์ที่เก่งๆแต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจ จนกระทั่งทราบว่าวัด ไซอาลักษ์มีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญคาถาอาคมอยู่รูปหนึ่งท่านจึงดั้นด้นไปพบเพื่อขอเรียนวิชา แต่หลวงพ่อวัดไซอาลักษ์กลับตั้งคำถามว่ามาจากที่ใด และพอทราบว่ามาจากบ้านหม้อช่างท่านจึงปรารภขึ้นว่าหาหญ้ากินไก่คอกเหลือเกินนะเรา อย่าลืมหญ้าปากคอกดูบ้างว่าหญ้าปากคอกนั้นงามขนาดไหนเห็นไหมโอ้นี่ นะอันนี้เนี่ยล้ำลึก นะล้ำลึก นะแปลความได้ว่า นะ คือใกล้ๆบ้านเนี่ยมีดีอ่ะ มาทำไมที่อื่นนะแปลความได้อย่างนั้นนะ หาหญ้ากินไก่คอกเหลือเกินนะเราอ่ะ อย่าลืมหญ้าปากคอกดูบ้างว่าหญ้าปากคอกนั้นงามขนาดไหนโอ้โห นาคมเลย นะ หลวงพ่อสง่าในขณะนั้นได้แต่ คิดถึงถ้อยคำปริศนาที่หลวงพ่อวัดไซได้พูดถึงแต่ก็คิดไม่ออกจนกระทั่งไม่นานท่านจึงไขปริศนาได้ว่าหญ้าป่าคอกที่พูดถึงนั้นก็คือ ท่านพระครูเจ้าวาดวัดบ้านหม้อนั่นเอง ท่านจึงได้ปรารณาตัวเป็นศิษย์เพื่อเล่าเรียนวิชาอาคมนานนับปีจึงมีความรู้คล่องแคล่วในบทสวดคาถาอาคมอักขระเลขยันต์พอควรนะ ต่อมาปีพ.ศ. 2481 ท่านได้ตัดสินใจอุปสมบทที่วัดบ้านหม้อราชบุรีขณะมีอายุได้ 22 ปี นะโดยมีพระอธิการกิ่นวัดคงคาเป็นพระบุชา พระอธิการเกี้ยงวัดเฉลิมอาจเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เช้งและพระอาจารย์แป๊ะเป็นพระอนุศาสนาจารย์สมัยนั้นใช้ พระคู่สวดในพิธีกรรมถึง3รูปได้รับฉายาว่าอนุ ปุพโพ นะฮะ เนี่ยนะฮะพระสมัยก่อนเนี่ยท่านยังจำได้ นะว่าพระอุปัชฌาย์ท่านพระอนุศาสนาจารย์พระกรรมวาจาจารย์นะปัจจุบันนะบางองค์นะจำไม่ได้ นะอันนี้ต้องจำให้ได้นะฮะ นะต้องจำให้ได้ นะครั้งอุปสมบทแล้วเนี่ยท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดบ้านหม้อเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี โทตามลำดับรวมถึงวิชาอาคมที่ได้รับจากการถ่ายทอดมาจากพระอาจารย์แปะพระอาจารย์เปียวัดบ้านหม้อแล้วก็วิชาแพทย์แผนโบราณวิชาสมุนไพรจนกระทั่งเรียกได้ว่ามีความเชี่ยวชาญยากหาใครเทียบได้ในเวลานั้นนะครับต่อมาปีพ.ศ. 2484 ทางวัดหนองม่วง อำเภอบ้านแพราชบุรีขาดพระสงฆ์ผู้นำที่จะดูแลวัด ชาวบ้านและวัยยาวัชกรจึงได้พร้อมใจนิมนต์ท่านให้มาดูแลและพัฒนาวัดหนองม่วง หลวงพ่อสง่าพิจารณาดูแล้วว่า เห็นเจตนาอันบริสุทธิ์ของชาวบ้าน ท่านจึงได้ย้ายมาอยู่ที่วัดหนองม่วงตามคำขอและได้พัฒนาวัดให้ดีขึ้นตามที่ชาวบ้านต้องการ ดังที่เห็นในปัจจุบันโดยได้ใช้วิชาความรู้ที่เรียนมาให้เกิดประโยชน์กับชาวบ้านอย่างสูงสุดนะครับ หลวงพ่อสง่าเริ่มศึกษาคาถาอาคมและอักขระยันต์มาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่ม ทั้งวิชาสักยันต์รดน้ำมนต์ ครั้นเมื่อท่านได้อุปสมบทแล้วก็ยังได้ความสนใจอย่างต่อเนื่องด้วยว่าแม้ไม่ใช่กิจของสงฆ์ แต่ก็เป็นความนิยมของคนสมัยนั้นเพื่อให้เกิดศรัทธายึดเหนี่ยวทางจิตใจโดยท่านได้เป็นอาจารย์สักยันต์อยู่หลายปีจนกระทั่งได้ข่าวว่าผู้ที่ท่านสักให้ส่วนมากไปกระทำสิ่งไม่ดี ให้ นะเป็นนักเลงเพราะฮึกเหิมลำพอง ในความคงกระพันของรอยสักที่สักให้ท่านจึงเลิกพิธีกรรมการสักทั้งหมด เพราะเห็นว่าสิ่งนี้ไม่เกิดแก่นสารที่แท้จริงท่านคิดของท่านอย่างนั้นนะครับในขณะนั้น หลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาว่างท่านได้มาขอต่อวิชากับหลวงปู่ดีวัดบ้านยาง อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งเก่งในด้านการสร้างพระปิดตามมหาอุด คงกระพันชาตรีหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ กาญจนบุรีโดยได้รับการถ่ายทอดวิชาลบผงอิทธิเจปัทมังและการเขียนยัน108หลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง ได้วิชามหาอุดหลวงพ่อเงินวัดดอนใยหอมได้ครอบครูณเมตตาแล้วก็ได้รับการสอนวิชาเจริญ วิปัสสนานอกจากนั้นเนี่ยยังมีครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆอีกมากมายนี่คืออาจารย์ของหลวงพ่อสง่าฮะ ปฏิปทากิตติคุณและคุณงามความดีของหลวงพ่อสง่าคุณธรรมของท่าน ท่านมีเมตตาธรรมสูง ท่านได้พัฒนาวัดหนองม่วงและพัฒนาคนในชุมชนวัดหนองม่วงให้เป็นที่รู้จัก การดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขสอนให้ทุกคนรู้จักอดทน ให้หมั่นเพียรพยายาม พึ่งตนเองเป็นหลักเอาชนะใจตนเองให้ได้ ท่านจะเน้น วิถีชีวิตอย่างชาวบ้าน ดังที่ท่านพร่ำสอนศิษย์เสมอว่า คนเราถ้าไม่รวยก็อย่าจน ให้มี หิริโอตปะ ให้มีความอดทนและเพียรพยายามจะไม่อดตาย ความจนความรวย เราไม่ได้เอามาตั้งแต่เกิด แต่เราทำตัวเราให้รวยให้จนได้ทั้งนั้น เป็นหนี้ก็เอามาให้พระแก้เราต้องแก้ที่ต้นเหตุคือตัวเราเอง หาได้ใช้เป็น ใช้ให้น้อย หาพอเพียงก็จะไม่จน อนิจจังวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา วาระสุดท้ายหลวงพ่อสง่าท่านก็ไม่อาจพ้นจาก พระพุทธพจน์บทนี้ได้ ท่านได้ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันอังคารแรม4ข้ามเดือน4ปีวอกตรงกับวันที่29เดือนมีนาคม2547รวมสิริอายุ78ปีพรรษา56หลวงพ่อสง่าท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคลไว้ หลายรูปแบบแต่ที่โดดเด่นเรื่องลือก็คือเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2511 มี3บล็อกคือบล็อกไม่มีพ.ศ.บล็อกมีพ.ศ.ลักษณะเป็นเหรียญกลมรูปไข่มีรูห่วง จัดสร้างเป็นเนื้อเดี่ยวคือเนื้อทองแดงผิวไฟหลวงพ่อสง่าปลุกเสกเองที่วัดหนองม่วงตอนแรกเนี่ยปั๊มทำเป็นเหรียญไม่มีการระบุพ.ศ.แต่พอนำไปได้จำนวนหนึ่งหลวงพ่อท่านก็หยุด ให้ช่างแก้ไขใส่บล็อกเป็นเลขปีพ.ศ. 2511 ไว้ที่ด้านหลังดังนั้นเหรียญรุ่นนี้ที่ไม่มีตัวเลขระบุปีพ.ศ.จึงมีจำนวนน้อยมาก ส่วนเหรียญที่มีประสบการณ์ดังมากคือเหรียญรูปเหมือนปี 2530 มีคนที่ห้อยเหรียญรุ่นนี้แล้วโดน นะ ยิง นะไม่เข้าหลายๆส่วนใหญ่เนี่ยเหรียญของท่านจะไปดังทางชลบุรีฮะ หลวงพ่อสง่าท่านเป็นพระกรรมฐานด้วยนะครับ ที่ท่านฝึกฝนกรรมฐานมาอย่างมาก ท่านถึงให้ความสำคัญ แทรกยาดำด้วยคำภาวนาว่าสัมมาอรหังพุทโธ หลวงพ่อสง่าท่านเป็นผู้ที่ชำนาญเรื่องฤกษ์เรื่องยามเป็นอย่างดีจึงให้ความสำคัญกับจักรราศีเหรียญปีพ.ศ. 2530 นั้นหลวงพ่อสง่าท่านจะเน้นพุทธคุณเด่นในด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดอักขระเลขยันต์ที่ใส่ไว้ในเหรียญของท่านแบบที่จะเห็นอยู่ในด้านหลังเหรียญรุ่นปี 2530 มา เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์สูงทางด้านคงกระพันชาตรีอย่างเด่นชัดจึงเป็นเหรียญเกจิอาจารย์ที่น่าเสาะหาสะสมเป็นอย่างยิ่ง สำหรับศิษย์พุทธาคมที่สืบทอด ในสายหลวงพ่อสง่าก็มีพระอาจารย์อนุชา อนุชาโตวัดโพราชบุรณะราชบุรีนะครับนะมาดูรูปหลวงพ่อสง่าหน่อยนี่ฮะองค์นี้นะหลวงพ่อสง่า นะหลวงพ่อสง่า นะเหรียญของท่านอันนี้เป็นเหรียญนะ